กราบนมัสการคร
กราบนมัสการครับพระ
ับ
จ้าเจริญพร
อาจารย์
เจริญพร
ครับผมบ่ได้มาหาอาจารย์งวดที่ผ่านมาครับ สำหรับแนวทาง ยังเข่าอยู่ครับ
ก็เข้าเลขวิ่ง
เราจะรีวิ่งเนาะ
จับคู่บ่เข้า จับคู่บ่
จับคู่บ่เข้า
งวด
ได้แต่ก็เฉียด
งวดก่อนเฮาได้มาอยู่เนาะ
เฉียดแต้มเฉียด
งวดก่อน
เว้นเว้นงวดหนึ่ง
นี่ไป
เน้นงวดหนึ่ง
แม่น
งวดงวดแรกที่เฮามานั่นก็เข้าเลขวิ่ง
ครับ
ส่วนมากจับคู่อาตมามันหลุดแต้มขึ้นแต้มจั่งซี้แหม
ครับ
แม่น จับบ่ค่อยได้ตรงปานใด
ถ้า เอฟ ซี เพิ่นเคยตามเพิ่นสิจับได้อยู่เนาะเพราะว่า
แม่น
ของอาจารย์ก็มักจะหลุดแต้มเพิ่มแต้มจังหวะนั่นล่ะ
แม่นแม่น
เนาะ
แม่น
ครับ
จับบ่ค่อยตรงปานใด มีแต่
แต่เลขวิ่งนี่ยังบ่บ่เคยหลุดเนาะ
แม่นจ้ะเลขวิ่ง
ยังบ่เคยพลาด
เลขวิ่งนี่เข้าอยู่ เข้าเรื่อยเรื่อย
ครับ
เข้าตลอดนั่นล่ะ
เมื่อกี้เห็นขี่รถเข้ามาครับเห็นอาจารย์ก้อยครับทางเขาวัด
อ๋อ จิเริ่มปั้นพญานาคแล้วแม่น
เห็นว่ายังยาวเลย
เริ่มปั้นพญานาคแล้ว
ปั่นพญานาคบ่ครับ
แม่น แม่น
อันด้านหลังนี่ก็แม่นบ่ครับเนี่ย
แม่น อันนี้องค์โตพญานาคที่วงไว้นี่
โอ้เฮ็ดเองแล้วบ่ครับ
เฮ็ดเองเบิด
โอ้
นี่เฮ็ดเอง อันนี้ก็วงตัวไว้
อันนั้นก็ก่อเอง
เราว่าเราสิปั้นเองพร้อม
แม่น แม่น
สิปั้นเอง
แม่น ถ้าเบิ่งอีก
โอ้คือที่ตัวนี้แท้ครับอาจารย์
ตัวใหญ่หั้นแหล้วนี่
อ๋อผมบ่เห็น
ปู่ เป็นปู่พญานาคบ่แม่นอันนี้
ปู่พญานาคเพิ่น
แม่น <chuckles> เป็นปู่พญานาค บ่แม่นหยัง
อ๋อตั้งแต่ตัวเพิ่นก็ใหญ่แฮงแล้วตัวนี้
เส้น เส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบ
ครับ
แม่น
ใหญ่แฮงครับใหญ่แฮง
แม่น มีแต่คนว่าใหญ่แต่
ใหญ่ครับ
โยมในบ้านก็ว่าเฮ็ดใหญ่แท้ ก็เลยว่าโอ๊ย
ใหญ่ครับ
ระยะทาง เบิ่งได้ระยะทางมันยาว
ครับ
ก็เลยเฮ็ดใหญ่ใหญ่ ถ้าเฮ็ดน้อยน้อยก็
ช่วยติดเก็บไปอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น ติดเกล็ดอีก
โอ
ติดเกล็ด
้
ติดครีบอีก
ครับ
ก็ใหญ่ ใหญ่สมควรเลยล่ะ
ถ้าตัวขนาดสามสิบสี่สิบเซนนี่ก็
แต่เขาว่าแค่สามสิบนี่ก็พอดีแล้ว จ้ะ แต่อันนี้ โอ้
สามสิบ
กะเทินได้เฮ็ดอาตมา
หรือว่าสี่สิบเซนนะครับอาจจะอาจจะงามพอดี
อืมแม่น แต่ระยะทางของอาตมามันไกลนะ
ไกลเด้
แม่น ตั้งแต่ประตูทางเข้ายาวมา ถ้าเฮ็ดตัวน้อยน้อยมันก็บ่คือ
ตั้งแต่ส่วนหางนี่ประมาณจักเซนครับนี่ส่วนส่วนกลางตัวหรือว่าส่วนตัวแล้วครับนี่
อัน ส่วนตัว อือ
ส่วนตัวยาวเลยเนาะ
ส่วนตัวแล้วก็ไล่ไปอันนั้นส่วนหาง
ส่วนหางไหลมาเนาะ
แม่น
ส่วนใหญ่สุดก็คือหกสิบเซนเนาะ
แม่น เส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบ
เป็นผ้าส่วนตัวใหญ่แห้งนี่นี่
ใหญ่แรง
เดี๋ยวถามว่าเบิ่งตอนตอนขึ้นโค้งเนาะ
ไง อันนี้ อันนี้โค้ง
แม่น
ตอนขึ้นโค้ง
แม่น สิขึ้นมื้ออื่นมื้อรื้อนี้ล่ะ
แต่ปั้นอ้อมนี่ก็ต้องใหญ่กว่านี้
อืม
จะขึ้นโค้งมือมันขึ้นหรือเปล่าครับ
แม่น
อืมครับ
อ่า พอดีเขาสิมาช่วย พวกอาจารย์พวกหยังเพิ่นสิพากันมาช่วย
เอา
เออ
สาย สายพญานาคเด้อพี่น้องเด้ออยาก
อยากร่วมสร้าง
อยากร่วมสร้าง กับหลวงพี่มีเซ็นส์ นะครับอยู่ที่วัดบ้านโนนสูง นะครับอยู่ตำบลบ้านแพ นะครับอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับอยากเป็นเคยหนึ่งก็ฮะอยากมาสร้างฝีมือเนาะ นะครับมาฝากฝีมือไว้นะครับปั้น
อืมผู้เป็นสร้าง
สู้เป็นสร้าง
อืมถ้าถ้าอยาก
อยากร่วมทำบุญนะ นะครับอยากมาปั้นซอยอาจารย์ อยากมาเฮ็ดซอยอาจารย์ก็ เดี๋ยวขอติดต่ออาจารย์มาเนาะ
ครับ
นะครับ อาจารย์ก็ปั้นเองมาครับ
ปั้นเอง
ที่เฮ็ดเองปั้นเองเบิดออกแบบเองเบิด
ออกแบบ
ออกแบบเอง ปั้นเอง <chuckles>
อื ม
เป็นเป็นสององค์เลยแมันบ่ครับ
ตอนนี้
แม่น สองฝั่งทางเข้า
ซ้ายซ้ายขวาของประตูโขง
แม่นแม่น
อืมครับ
ปู่ย่าเนาะ
คือตอนนี้ก็เฮ็ดตามงบก่อน เฮ็ดฝั่งเดียวก่อน เออ
อืม
เฮ็ดฝั่งเดียว ถ้ามีงบก็สิเฮ็ดเพิ่มไปอีกเป็นสองฝั่งหั้นล่ะ
ครับ
แต่ใจก็เฮ็ดสองฝั่งหั้นล่ะ
ครับ
แต่ก็ตอนนี้ก็เฮ็ดไปตามงบประมาณ
ครับปู่ย่า
แม่น
เนาะ
พญานาคเอาผู้ใดอยากร่วม
เอา เขียนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
<laughs> หรือให้อาจารย์เขียนให้หรือว่าเขียนเอง
อาจารย์เราเขียนได้บ่ล่ะบ่มีหม่องห้องได้บ่นี่
ได้ บ่เป็นหยัง
เนี่ยกระดาษเจ้าเมียเอาหน้าห้องเอา
บ่มีแนวห้องหรอก
นะ
เดี๋ยว
สมุดเงี้ยๆอยู่ไส
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังเขียนได้อยู่
ได้บ่
เขียนได้อยู่บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเขียนเขียนได้อยู่
เออ
เป็นตัวเลขของหลวงพี่นี่คือเก่าบ่ครับเป็น
แม่น
เลขมักเลขชอบคือเก่า
แม่น แม่นแม่น
มักตัวไหนมักจะออกตัวนั้นบ่แม่นเลขสูตรเด้อพี่น้อง <laughs> อืมอืม
เขียน ไอ ดี ไลน์นะครับหาพี่น้อง เอฟ ซี ครับสร้างเพิ่นอยากติดต่ออยากมาเฮ็ดเนาะ
ครับ
หรือว่าจะเบอร์โทรก็ได้
หรือเอาเบอร์โทรก็ได้อาจารย์ลางคน ไอ ดี ไลน์ เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็น
อืม
อ่าถ้าเป็นเบอร์โทรนี่เพิ่นสิสะดวกโทรได้ง่ายกว่า
สายบุญสายศรัทธาอ๋อ
อืมบาด
อืม สั้นๆหางเดียวแล้วบ่ครับอาจารย์
แม่น
ชุดเดียวหางเดียวแล้วบ่
คือเก่าหั้นล่ะ
อ๋อ
คือเก่า
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ซ้ำบ่
แม่น
นี่
ซ้ำจักหน่อยบ่
คือเก่าคือเก่า
มันซ้ำหนึ่งวะ
เนาะ
แนมบ่เห็น
มันเส้นน้อยมัน
อืม
แปดเอ้ยหกแปดสี่สามหนึ่งสามแปดวิ่งสาม
วิ่งแปด
วิ่งแปดบ่
อาตมามักแปดแม่น
วิ่งแปดเด้อพี่น้อง
มักแปด
มักแปดเนาะ
แม่นแม่น บ่แน่มันสิมาเทิงบนเทิงล่าง
อืม
ซื้อติดแปดไว้
แปด
แม่น
หกแปดสี่หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อของอาจารย์จะมาเป็นทั้งสั้นผู้ใหญ่เขียนเก้าน้ำมาเด้อ
แม่น ระวังหกกับเก้า
เออ เราเขียนเราเขียนหกแปดสี่บ่
หกแปดสี่
หกแปดสี่
เออเอาเขาเขียนเก้าแปดสี่น้ำเนี่ยกลับน้ำเนี่ย
เอาเดี๋ยวจะเขียนได้อยู่
ตัวน้อยๆน้ำเด้อ
แต่ส่วนมากกลับตัวเลขอาตมาเด้อ ถ้าอาตมามีหกนี่ ระวัง
เป็นเก้าเนี่ยเนาะ
แม่น ที่อาตมา เลขฝันอาตมาอิหยัง หนึ่ง หนึ่งเก้าติ มันก็ออกหกหนึ่งหนึ่งหกอะ
ครับนั่นแล้ว
แม่น กลับหัว
เอาเขียนได้แล้วได้สักนิดละสีบ่ค่อยเข้มปานใด
อืม
อืม
วางใส่ละ
ฮะ
วางนี่นะ
เอ๊ะ
วางข้างล่างนี่ได้บ่
ข้างล่างอ่ะ
เนี่ยกลมกล่องเบิ่งเอานี่เนาะนี่มันค่อยสิขังนี่
<laughs> มาที่ครั้งที่เอา
นี่
คือจั่งอยู่เมรุบ่
เออทางยูเมียน
<laughs> นี่เอาพี่น้อง หลวงพี่มีเซ้นส์นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวนี่มีอยู่หางเดียว หกแปดสี่แต่ว่า หกนี่อาจจะเป็นเก้าได้แอดมินก็เลยเพิ่มตัวน้อยๆอยู่ข้างล่างเป็นเก้าแปดสี่ ส่วนสองตัวนี่สามหนึ่งสามแปด ตัววิ่งตัวเดียวโคโล แปดตัวเดียว
อืม
ส่วนเบอร์โทรของพระอาจารย์หรือว่าของหลวงพี่เนาะก็ ศูนย์หกห้า ศูนย์สองแปด สองสี่เก้าสี่อ่ะพี่น้องผู้ใดอยากร่วมสร้างพญานาคเนาะ ติดต่อเบอร์โทรพระอาจารย์ได้โดยตรงนะครับหรือว่าผู้ใดเป็นสร้างเอออยากมาร่วม โชว์ฝีมือ
อืม
เออมา ซอยหลวงพี่ปั้น เพราะว่าหลวงพี่บอกว่าจะปั้นเององค์พญานาคนี่ว่าเป็นธรรมดาได้อพี่น้อง
โอ้
องค์ใหญ่
ครับ
ความยาวจากเมตรครับอาจารย์
อ่า ถ้าเส้นตรงน่ะ เส้นตรงเจ็ด เจ็ดสิบเมตร
เจ็ดสิบเมตร
แต่ว่าพญานาคเรามันต้องโค้งต้องงอเนาะ
ครับ
ก็อยู่ประมาณเกือบสองร้อยเมตร
ครับ
ถ้าโค้งแล้ว
อืม
เออ
หลวงพี่ที่ขึ้นโค้งมือใดก็ครับ
อีกจักมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
เริ่ม อืมครับ
ขึ้นโครงเลย เพราะว่าโครงตัวอิหยังเรียบร้อยเบิดแล้ว เตรียมไว้เบิดแล้ว เหลือแต่คนมาช่วย
เดี๋ยวคนมาซอย
แม่น <laughs> หา
เหลือแต่คนมาซอย
เอา
คนมาช่วย
ก็ที่คือเฮ็ดกำแพงแล้วเนาะ
พี่น้อง
แม่นแม่น
ครับ
แม่น
อ่าพี่น้องอ่า ชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาซอยกัน
แม่น
ก่อกำแพงเฮ็ดกำแพงวัด
ชาวบ้านก็อยากให้
ครับ
อยากออกมาเฮ็ด อยากออกมาจับมาช่วย
ครับ
ครับ
แต่เทปูนก่ออิฐนี่ก็มาช่วย
ครับ
ก่ออิฐก็ชาวบ้านมาช่วยมื้อเดียวก็แล้วเลย
ครับ
แม่น
ครับฝากอัน พิกัดที่ตั้งวัดให้ เอฟ ซี นะครับหาผู้เพิ่นอยากมาเนาะหาเพิ่นบ่ได้โทรหาเพิ่นอยากมา
ก็ เป็นวัดสุพลสัทธาราม
ครับ
บ้านโนนสูง
ครับ
ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ ครับ หรือจังใดก็ติดต่อ
โทรมาก็ได้
หลวงพี่ก็ได้เนาะ
อ่า แม่น
ครับผม
ครับอ่ะ
อ่ะบ่รบกวนอาจารย์เนาะเพราะอาจารย์ไม่ค่อยสบายปานใด
บ่ค่อยสบายเราเฮ็ดงานหนัก
บ่สบาย
ครับผมอ่ะกรรม
แม่น
นี่โคตรเล็กเอง
การครั
จ้าเจริญพร
บ
ครับกราบนมัสการ
เจริญพร
สาธุสาธุ
ครับ